อากาศเย็นเลย หมอกมาแล้ว หมอกมาแล้ว มีเพื่อนมาแคมป์นะคะ เดี๋ยวไปดูหมอกตรงนู้นกัน พาเดินชมหมอกนะคะ เย็นเย็น เป็นป่าที่สวยมากๆ เลย เพื่อนๆ ร่วมแคมป์ เดินลงไปชมหมอกกัน อากาศดีจ้า ฟินด้วยกันยามเช้า อากาศดีจ้า สดชื่นแต่เช้านะคะ เย็นเลยจ้า เสียงธรรมชาติ ดีมากๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ทุ่งแสลงหลวงนะคะ ฟินเลยวันนี้ได้เจอหมอก อากาศเย็นดีค่ะ อยากให้เพื่อนๆ ได้มาสัมผัสด้วยกันนะคะ ส่งต่อความสุขให้ทุกๆ คนจ้า รับโอโซนบริสุทธิ์ด้วยกันนะคะ
ความร้อน
อากาศดีสุดๆ ไปเลย
ออกมาแล้ว มันสางแล้ว
บรรยากาศมาแบ่งปันเพื่อนๆ จ้า ทุ่งแสลงหลวง งดงามเลยนะคะ บรรยากาศฟินด้วยกันจ้า อากาศดีมากๆ เลยนะคะ ถ้ามีโอกาสแวะมานะคะ สวัสดีจ้า